สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สินำเลขเด่นล่าง อ่าสูตร สามตัวและสี่ตัวอ่า ชนหลักหน่วย มา เอฟ ซี ได้รับชมครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเราก็สิมาเบิ่งสูตร สำหรับสูตรนี้ก็เคยนำลงช่องมา ครับก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับครับก็มีหลุดบ้างเข้าบ้าง นี่คือสัญลักษณ์ที่นำลงช่องจริงสำหรับสูตรนี้ ก็คือหลุดแล้วก็เดินเดินมาแล้วสามงวดแล้วก็หลุดอีกแล้วก็ นำลงช่องอ่าวันนี้วันนี้นำลงช่องนะครับพักงานเอาไว้ พักงานเอาไว้ก่อนนะครับ อ่าซ่อมมึงว่าเขาสิหลุดอีกว่าเขาก็หลุดอีกคือเก่านะครับหลุดมาสองงวดซ้อนนะครับ แล้วก็พักงานยาวๆมานะครับพักงานยาวๆจนกว่าเขาจะนิ่งนะครับจนกว่าสูตรเขาจะนิ่งนะครับเขาก็เข้ามาแล้วสามงวด อ่าผมก็พักงานไว้ยาวเลยนะครับผมบ่ได้ทาสีสำหรับสูตรนี้นะครับ เพราะว่าสูตรเขาเคยเดินผมก็เลยพักงานไว้ลองเบิ่ง ว่าเขาจะเดินต่ออีกบ่ถ้าถ้าในหลุดมาอีกงวดที่สามยังบ่เดินอยู่ก็สิทิ่มไปเลยนะครับ ก็เขาก็กลับมาเดินต่อเนื่องอีกสามงวดเลยนะครับ กลับมาเดินผมก็เลยนำ มาลงช่องอ่าสำหรับงวดที่ผ่านมาก็สิมีสูตรหลุด แน่เขาแน่ อ่าก็ได้พักงานเอาไว้สำหรับสูตรที่หลุดสำหรับ อ่าสำหรับ สูตรนี้ก็เพิ่งจะนำกลับมาลงช่องอีกครั้งหนึ่งพอเขากลับมาเดินต่อ ครับ ตามนี้เลยแล้วพักงานไว้สามงวดซ้อนๆบ่เป็นสามงวดตั้งแต่งวดที่ออกซีซีนี่เลยนะครับยาวๆเลยพักพักงานเอาไว้ก่อน แล้วกลับมาเดินต่อ อ่าสามงวดซ้อนก็เลยมั่นใจว่า น่าจะ น่าจะไม่หลุดแล้วน่าจะเดินต่อ น่าจะกลับมาเดินอ่า อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเขาเดินมาสามงวดภาวนาขอให้เดินต่อนะครับ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับนะครับ มาเบิ่งวิธีคำนวณครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมขอฉีด นี่ครับงวดที่เขา กลับมาเดินต่อ ครับ แต่บ่ได้นำลงช่องนะครับเขากลับมาเดินต่อแล้วสามงวดหลังจากหลุดไปนะครับเนาะ อ่างวด ครับเขาก็เริ่มเข้าที่หลักสิบเนี่ยอ่า ตัวใหญ่เขาที่มาครบนี่ครับตัวใหญ่เขาจะมาครบนี่ครับ เขาบ่างวดหนึ่งมาหลักสิบ อ่าแล้วก็มาครบอีกนี่ครับเขามาเบิ่งงวดนี้ว่าสิ อ่า ได้ตัวใดครับเนาะ วิธีคำนวณสำหรับสูตร นี่หางานไว้ด่วนนะครับเนาะ อ่าเขาสิใส่หลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่นะครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับเขียนเอาไว้แล้วครับ หลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ ครับ หลัก อ่าหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งอ่าที่เบิ่งเลยครับ แล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งหกกับศูนย์ ก็คือหกกับศูนย์บวกสองคงที่ สี่บวกหกเป็นสิบสิบบวกสองเป็นสิบสองได้สองครับ เลยเลขสอง ศูนย์ไม่ไม่บวกเพราะว่าไม่มีค่าแล้วละ สอง สาม สี่ ห้าครับสองสามสี่ห้าครับแล้วจะเดินต่อหรือไม่ครับ ไม่นี่ครับแล้วต้องอาจจะมาให้เห็น อีกขอภาวนาขอให้เดินต่ออีกครับสูตรนี้ร่างเดินดีสูตรสี่ตัวนะครับ มีอยู่สูตรเดียวสูตรสี่ตัวนะครับ อ่าที่เหลืออีกสามสูตรก็เป็นสูตรสามตัวหมดเลยทั้งสามสูตร อ่าสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็ได้นำลงช่องอยู่นะครับ นำลงช่องได้สองงวดสำหรับสูตรนี้ อ่า งวดที่ผ่านมาสอง ตัวล่างออกไปที่ แปดเก้า สูตรนี้ก็มาทั้ง หลักสิบและก็หลักหน่วยครับ นี่เลขแปด มีเลขเก้าครับ เข้าสิบและหน่วย นำลงช่องสองงวดครับ ก็มาทั้งสองงวดเลย ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเลขเด่นที่ทาสีเหลือง ครับว่า ทาให้หมดเลยครับเนาะนี่ครับ ขอทาให้หมดทั้งย้อนหลัง อ่ะข้างบนนี้เป็นการย้อนหลังครับ อ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างถูกที่เขา เดิน ที่ที่จริงเขาก็เดินใน อ่าสมมติผมแล้วครับเนาะที่จริง ครับเขาก็เดินดีอยู่นะครับก็มีหลุดบ้าง หนึ่งงวดนะครับหลุดแค่หนึ่งงวดเท่านั้นนะครับหลุดสามตัวแล้วแล้วก็เดิน มาแบบอ่า ต่อเนื่องกันหางวดแล้วนะครับ นำลงช่องสองนะครับ สำหรับการ เดินของเขาสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรสามตัวเดินดี เดินมาแล้วห้างวดซ้อนๆที่หลังจากหลุดครับแล้วก็นำลงช่องสองงวดเดินสองงวดนะครับ สำหรับสูตร วิธีคำนวณเข้าที่ใส่ อ่า หลักสิบและหลักหน่วยล่างบวกกันบวกสี่คงที่นะครับ ตำแหน่งบวกครับเนาะ หลักสิบและหลักหน่วยล่างก็คือแปดเก้านะครับแปดกับเก้าก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับ บวกสี่คงที่นะครับ แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ครับสำหรับสูตรนี้ หนึ่ง สอง สามครับ สูตรนี้เราสังเกตบ้างดีๆนะครับเขาก็สิเดินในตำแหน่งหลักหน่วยแบบ ยังบ่รู้เลย โอกาสมาสูงมากครับ เพราะว่า เขาเข้าหลักสิบเสียสองงวด อ่าที่เหลือเขาก็เดิน เดินหลักหน่วยอย่างเดียวเลยหางวดซ้อนนะครับ ครับละครับ ก่อนหน้านี้เขาก็เดินมาสิบหน่วยอยู่แต่ว่า หลังๆมาเขาเดิน หลักหน่วยยังบ่หลุดจากงวดเลยนะครับ ยังเดินยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้เขาก็น่าจะมีโอกาสนะครับ น่าจะมีโอกาสตัวที่เข้าหลักหน่วยก็จะอยู่ อ่านี่ครับ ตำแหน่งสองตัวนี้นะครับเนี่ยงวดต่อมาอ่ะงวดแรกคือเลขสามตรงนี้ เลขสี่ตรงนี้เลขหนึ่งตรงนี้เลขห้าตรงนี้ เลขเก้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นสองกับสาม สองกับสาม เท่ากับ อ่าเบิ่งดีๆนะครับนะครับเขาที่ซิกแซกซิกแซกนะครับเบิ่งเบิ่งการเดินหลังๆมานี่ครับ อ่าหลักหน่วยเขาที่ซิกแซกมานี่เป็นหลักหน่วยแซกมานี่ก็เป็นหลักหน่วยถ้าเกิดเขาแซกมานี่ก็เป๊ะเลยนะครับ เลขสองหลักหลักหน่วยเราเต็มๆเลยนะครับ นะครับน่าจะ มีลุ้นนะครับน่าจะมีลุ้นหลักหน่วยของเรา หนึ่งสองสามอ่า น่าจะมีลุ้นสักตัวนะครับ แล้วก็ สูตร นี่ก็เป็นสูตรที่พักงานด้วยกันนะครับเป็นสูตรที่พักงานเอาไว้เหมือนกัน พักงานนะครับ ก็เคยนำลงช่องสามงวดเขาเดือนสามงวดแล้วก็หลุด งวดนี้ผมก็เลยพักพัก พักยาวเลยอ่าสองงวดพักสองงวดเลยแล้วก็ กลับมาเดินอ่ากลับมาเดินต่อ นะครับ กลับมาเดินต่ออีกสองงวดนะครับ เพิ่งจะนำกลับมาลงนะครับสูตรที่หลุดในงวดที่ผ่านมาผมก็พักเอาไว้ เอาสูตรที่ พักไว้ที่เขากลับมาเดิน กลับมาสู้ต่อนะครับนี่ครับกลับมาลงมา สู้ต่อ แทนสูตรที่ พักงานนะครับนี่ครับ มาแบบนี้เลย มาสองตัวเลยนะครับล่าสุดนะครับ สูตรนี้ ความน่าจะเป็นบางที่ก็สูตรนี้ก็เดินหลักสิบคือกันแต่ว่าภาวนาวันนี้ขอให้ มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ก็เดินเข้าสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยบ้างนะครับ ก็บ่บ่เป็นหลักปานใดนะครับนะครับ เข้ามาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับ วิธีคำนวณเท่าที่ใส่ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสองของที่ครับ หลักสิบล่างก็คือเลขแปด แล้วก็ หลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ ครับเลขศูนย์แล้วก็บวกสองของที่ ศูนย์ไม่มีค่าเท่ากับแปดบวกสอง เป็นสิบได้ศูนย์ ได้ศูนย์เป็นตัวแรกนะครับละ ศูนย์ หนึ่ง สองครับ จะเดินต่อหรือไม่ครับ สิบห้า เดินมาแล้วสิบหก อ่าก็หลุดสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดจะเดินต่อไหมนะครับ จะเดินต่อไหมหลุดสองครั้งแล้วนะครับแต่เขาก็ยังเดินดีอยู่นะครับยังเดินดีอยู่นะครับ งวดนี้ก็มีชนหลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างเนี่ย หลักสิบก็มีเลขหนึ่งหลักหน่วยก็มีเลขหนึ่งครับเนาะแต่ว่าก็ หลักหน่วยก็ตีดับอยู่แต่ว่าก็กับว่าแน่นอนบางครั้งเลขดับก็มีสิทธิ์หลุดได้กันถ้า อ่าสูตรเขาเด่นมากๆครับเนาะก็ระวังไว้ก่อนนะครับเนาะ ระวังเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตร สุดท้ายสูตรสุดท้าย สำหรับเลขเด่นล่างกติยังอยู่ อ่าอ่า อีกประมาณสองคลิป แล้วก็สิมีชุด อ่าชน ชนหลักสิบนะครับชนหลักสิบ อ่าจะชนตัวไหนเน้นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก็สิลงให้ทยอยลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วก็สิมีชนประกบนำอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเลขเด่น เดี๋ยวเราค่อย อ่าทำการสรุป ล่างนะครับเนาะ ตอนนี้เราเบิ่งเลขเด่นกันก่อนเพื่อความมั่นใจให้ เอฟ ซี เนาะเพิ่มความมั่นใจให้ เอฟ ซี นะครับ อ่าสำหรับเลขเด่น สูตรนี้ก็เคยเดินดีมากกันนะครับ พอนำลงช่องงวดแรกปั๊บหลุดเลยนะครับหลุดเลยนะครับแล้ว อ่าพักงานเอาไว้ พักงานเอาไว้ครับ กลับมาเดินนะครับกลับมาเดินนะ พักงานเอาไว้ งวดที่ผ่านมาก็ มาสองตัวเลยนะครับ แปดเก้าครับมาที่แปดเก้า มาสองตัวเลยนะครับ วันนี้ภาวนาขอให้เดินต่ออีกนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆสักทีเถอะนะครับ อ่า จะได้เป็นของขวัญ สักทีปีใหม่นี้ ยังไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับมาทั้งแปดทั้งเก้าเลย งวด ที่ผ่านมา งวดนี้ขอให้เข้า นี่ครับ มาแบบนี้เลยนะเนาะเอามาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณเฮาสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้คือเก่านะครับ เขียนเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะหลักร้อย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก ก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้ง ที่สองก็คือเลขแปด ครับเขียนไว้แล้วครับเนาะ ก็หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่ครับ บวกหนึ่งคงที่ หก บวกแปดเป็นสิบสี่ได้สี่สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวก หนึ่งเป็นเก้าครับเนาะ ได้เลขเก้า ได้เก้า ตัวนี้มีค่า x นะครับมีค่า x นะครับ ตัวแรกต้องบวกสองครับเก้าบวกสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับนับเรียงตรงนี้หนึ่งแล้วก็สอง ครับหนึ่งแล้วก็สอง ครับมีค่า x ที่เดียว ขอให้เดินต่อเก้า หนึ่งสองนะครับสูตรกำลังเดินแล้วกำลังกลับมาเดินต่อนะครับ ชนที่ หลักสิบเราพอดีเก้ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชนหลักหน่วยด้วยครับ มีชนงวดนี้เลขไม่มีเยอะตัวนะครับไม่มีเยอะตัว มีน้อยตัวมากงวดนี้นะครับเนาะภาวนาขอให้เดินต่อนะครับเนาะ ถ้าเดินต่อเนี่ย แปด เก้า ศูนย์ อ่ะ ครับสิบ สิบเอ็ด ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดหลุดหนึ่งงวดนะครับสถิติหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะ ที่เหลือก็ยังไม่หลุดนี่ครับแต่มาหลุดงวดที่นำลงช่องครั้งแรกแล้วก็เดินต่อ พักงานนะครับเนาะแล้วก็งวดนี้ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับเนาะ สำหรับทุกๆสูตรผมก็ได้เขียน เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยในกระดาษแผ่นนี้แล้วนะครับ เอามาเบิ่ง ว่า ความน่าจะเป็นครับสำหรับเลขสองครับ เลขสองก็มีหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับ เลขหนึ่งมี หนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรนะครับเนาะ อ่าทางด้านเลขสองก็ยังมี ยังมีอ่าสูตรที่ยังไม่ลงยังมีติดอีกหนึ่งสูตรทางด้านเลขสองเท่ากับว่าเขาจะชนไปที่ห้าสูตรเลยเลขสองแล้วเนาะ แล้วก็เลขหนึ่งก็ที่ยังอีกอยู่ สูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม อ่าคอยติดตามชมใน อ่าคลิปต่อไปนะเนาะในมือต่อไป อ่าสำหรับ เลขเก้านี่ก็ก็ที่มีอีกนะครับเนาะเพราะว่าสูตรยังลงบ่เบิดนะครับเลขเก้าก็อ่ามาที่ อ่าชนที่ หลักสิบ ครับ ก็ถือว่าเดินดีครับเนาะ บ่แน่อาจนี่ครับอาจจะมาด้วยกันกอดคอกันมาเหมือน อ่างวดที่แล้ว เลขพี่เลขน้องครับเนาะงวดที่แล้วแปดกับเก้าวันนี้ก็ไม่แน่ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอน้อยด้วยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรเนาะ อ่ากับบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ